สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คันนี้ซื้อมาเท่าไหร่พี่ ขายไหม
ขาย
ขายเท่าไหร่
ขาย82
82
ซื้อมา87อ่ะ
อันนี้ไปวิ่งดินเองเหรอ
วิ่งดินเองครับ
ขับเองเลย
ขับเอง
เขาวิ่งเที่ยวแล้วเท่าไหร่แถวนี้
ราคาเพิ่มขึ้น
เพิ่มไหม เพิ่มเท่าไหร่
20 บาท
20 บาท ไปเดี๋ยวพาผมดูหน่อย รถดำยังไงนะสเปค 82 ขอเครื่องเท่าไหร่
เครื่อง J1
J1
210
ไอ JO8C นะ
JO8C
โอ้โห ไม่ใส่เครื่องใหญ่เลย
นี่แหละจะได้แรง
มันไม่กินน้ำมันเหรอ
ตั้งปรับเอา
อ๋อ ปรับเอา
มีปั๊มตั้ง
จูนเอา
ปั๊มเอา
สวยงามเลย รถน้องมุกไหมเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยเนาะ อันนี้แกรันเครื่องนะครับ จะไปวิ่งแล้ว โอ้โห
FD
คัสซี FD ชุดแต่งเต็มมากเลย เอาใครสนใจครับ 82 ครับ สวยงามเลยครับคันนี้ แต่ก่อนแกขับโรบอคอปนะ ขายแล้วก็ไปจัดคันนี้มา โรบอคอปทำไมถึงขายพี่
ขายหมุนเงินสร้างบ้าน
หมุนเงิน อ๋อ เอามาสร้างบ้านก่อน
หมุนเงินสร้างบ้าน
อันนี้สร้างบ้านเสร็จแล้วก็ซื้อคันนี้เลย ขายแล้วก็จะซื้อใหม่อีกไหม
ยังไม่แน่ใจแล้วยังไม่รู้ บอกไม่รู้
ไม่เหลือ ดูจากตาแล้ว โอ้ ภายในเนาะ
ยังไม่เสร็จเลย
สวยงามเลยครับคันนี้ แต่งเต็ม ซื้อมาปีที่แล้ว อันนี้ก็เข้าปีที่ 2 ครับ สวยจริงครับ
โอเค เดี๋ยวรับเครื่องนี้ก่อน
ชุดแต่งเนาะ มุดซอยแคบๆได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่จะหักหมดเหรอ
ได้ ได้ อินวอยก็ขายนะ
อินวอย
อินวอยก็ขาย
อ๋อราคาอินวอยก็ขาย
โอ้ย 65
65
อินวอยก็ขาย 65
เอา ถ้าเอาแบบอินวอย 65 ครับ